ถามอะไรบ้างนะคะ ที่สงสัยก่อนจะสอบนะคะ แต่ว่าเราจะสอบกันวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายโมงนะ แล้วก็จะสอบตามตารางสอบเลยนะคะ ก็ก็จะมาเจออาจารย์อาจารย์คุมสอบเองนะคะ ก็อาจจะเข้าห้องก่อนประมาณอ่าสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาเตรียมตัวแล้วก็เริ่มสอบเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะอ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อาจารย์แบบชี้แจงแบบเรื่องข้อสอบนะ เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยละกันนะคะ ข้อสอบ final ในวิชาอ่าคณิตศาสตร์วิศวกรรมนะคะ ก็จะ อาจะมีคะแนนนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดหน้าข้อสอบของเรานะคะ แต่ว่าข้อสอบก็จะเป็นแบบตัวสไลด์ PowerPoint นี่แหละที่อาจารย์จะส่งให้เนาะวันที่เราจะสอบนะคะ ก็ สอบวันที่ สิบสี่ นะ ได้บอกไว้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็ข้อสอบของอาจารย์จะมีอยู่ สอง ตอนนะคะ คะแนนเต็ม สี่สิบ คะแนนนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น ข้อสอบแบบ เติมคำตอบนะคะยี่สิบ คะแนนนะคะ ตอนที่หนึ่งเติมคำตอบ แล้วก็ตอนที่สองก็คือแสดงวิธีทำนะคะ ซึ่งวิธีทำของอาจารย์ก็เหมือนมีช่องว่างให้เติมอย่างที่เคยแบบบอกไปแล้วนะ อ่าข้อที่สองก็คือเขียนชื่อนะคะให้เรียบร้อย นะในในในกระดาษของเรานะคะ กระดาษ เอ สี่ เราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชื่อทุกแผ่น เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเหมือนสอบเสร็จเราก็จะถ่ายรูปส่งใช่ไหมคะ อันนี้ก็แบบเหมือนเหมือนเขียนชื่อแล้วก็รหัสแบบแปะติดไว้ด้วยละกันนะ เป็นหลักฐานว่านี่ข้อสอบของเรานะคะ แล้วก็จะทดจะอะไรก็ได้เนาะในในที่ว่างนะคะ ท้ายข้อนี้อันนี้อาจารย์ก็ระบุไว้ เบื้องต้นนะคะ แล้วก็นะในในการสอบนะคะ อาจารย์ก็อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ เครื่องคิดเลขใช้ได้ นะ อ่าแล้วก็สามารถจะเปิดเอกสารนะคะ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องแต่ขอเป็นตัวเอกสารแบบ เป็นกระดาษ นะเป็นกระดาษเป็น paper เป็นหนังสือนะคะ ไม่ไม่มีการเปิดแบบ ข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันอะไรทั้งสิ้นไม่ได้นะคะ ห้ามใช้มือถือในระหว่าง ในระหว่างสอบนะ ก็คือเหมือนแค่เปิดหน้าจอ อ่าให้อาจารย์ดูว่าตอนที่เราสอบเท่านั้นนะคะ จะใช้แบบคอมพิวเตอร์สำหรับตอนที่เราเปิดกล้องสอบ นะ แต่ว่า แต่ว่าตัว ข้อมูลที่เราจะสืบค้นเนี่ยขอเป็นแบบปริ้นออกมาเอาไว้ดูอะไรเงี้ยในระหว่างสอบนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะว่า อ่าก็ข้อสอบเติมคำตอบนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ เพราะเราจะสอบกันทั้งหมด สี่ บทด้วยกันนะคะ สี่ บทนะ ก็จะมีความต่อเนื่องนะคะ ลิมิตความต่อเนื่อง อนุพันธ์ ปริพันธ์ แล้วก็ลำดับอนุกรมนะคะ ในตอนที่หนึ่งที่เป็น ข้อสอบแบบ เติมคำตอบนะคะ ก็จะมีบทละสามข้อนะคะ ซึ่งอาจารย์จะส่งให้ หนึ่งถึงสามนี่ส่งทีเดียวนะคะ เป็นเรื่องเป็นส่งให้ทีละเรื่องอ่ะ อ่าบทอ่าข้อที่หนึ่งถึงสามเนี่ยจะเป็นเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องนะคะ อันนี้ในแต่ละข้อจะมีเวลาให้สิบห้านาที นะเราก็ทำข้อไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาเฉพาะคำตอบเติมมาให้อาจารย์ก็คือเขียนโจทย์คร่าวๆก็ได้ข้อหนึ่ง แล้วก็เป็นโจทย์คร่าวๆก็ได้ แล้วก็เติมคำตอบมา เอาเฉพาะคำตอบเท่านั้นนะคะ แล้วก็สี่ หก สี่ถึงหกก็จะเป็นเรื่องอนุพันธ์นะคะ เจ็ดถึงเก้าก็เป็นปริพันธ์นะ สิบถึงสิบสองก็เป็นลำดับและอนุกรมนะคะ ซึ่งข้อสอบในส่วนของการเติมคำตอบเนี่ย จะ เป็นข้อสอบแบบง่ายๆ แบบว่าคำนวณนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้คำตอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นแบบการคำนวณลิมิตเบื้องต้นนะคะ มีแน่นอนอย่างเช่นการที่เราเอา x เข้าใกล้เลขสองสมมุตินะ ก็ไปแทนค่าอะไรเงี้ย มีแน่นอนนะคะ แบบข้อสอบง่ายๆแบบแค่แทนแทนลิมิตลงไป แทนเลขลงไป นะ แล้วก็ได้คำตอบ ก็ลองคำนวณดีๆนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้ใช้เครื่องคิดเลขแล้วเนาะ เพราะเพราะฉะนั้นคิดว่าควรจะทำได้นะในข้อง่ายๆนะคะ แล้วก็ ตัวอนุพันธ์ก็จะมีที่ดิฟง่ายๆนะ โยนเลขกำลังลงมาเลขกำลังหายไปหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีอนุพันธ์ที่แบบอาจจะมีการพลิกแพลงนะคะ แบบตัวที่เป็นเศษส่วนกลับขึ้นมาอะไรเงี้ย นะ แต่ว่าก็ยังเป็นแบบ อนุพันธ์แบบง่ายๆนะคะ ในส่วนที่เป็นเติมคำตอบพวกนี้เนาะ แล้วก็ปริพันธ์ก็แบบปริพันธ์แบบโจทย์ ตรงๆนะ โจทย์แบบว่าเป็นพหุนามธรรมดานะคะ ปริพันธ์ก็เพิ่มเลขยกกำลังไปหนึ่งหารออกด้วยเลขกำลังตัวนั้น แล้วก็อย่าลืมบวก c ถ้าเกิดเป็นแบบ ไม่มีขอบเขตต้องบวก c นะ ขาด c ก็ไม่ได้คะแนนนะคะ ข้อสอบเติมคำตอบเนี่ยมันจะมีแค่แบบถูกกับผิดเลยถูกไหม นะหนึ่งกับศูนย์นะคะ แล้วก็แต่บางข้อเนี่ยของอาจารย์จะอาจจะยากหน่อยก็จะมีอ่าข้อนั้นจะสองคะแนนอะไรเงี้ย อาจจะทำมาครึ่งทางแล้วก็ไม่ได้กลับเศษส่วนให้หรืออะไรเงี้ยก็จะได้แค่หนึ่งคะแนนอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีประมาณ ก็คือจะให้อ่าคะแนน แบบนี้นะ ก็คืออาจจะศูนย์ หนึ่ง สองนะ เลขของอาจารย์จะมีอยู่เท่านี้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมบวก c ด้วยสำหรับปริพันธ์ที่แบบไม่มีขอบเขตนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ ข้อสิบถึงสิบสองจะเป็นเรื่องลำดับและอนุกรมนะคะ ก็คือจะดูว่า อนุกรมลู่เข้านะลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะอะไรเงี้ยลองไปทบทวนตรงนั้นดูนะคะ ตัวตัวลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนี่ก็คือจะใช้ลิมิตเข้ามาช่วยเนาะแต่ว่าเป็นลิมิตที่แบบเข้าใกล้ infinity นะ ซึ่งอาจารย์ก็มีเทคนิคในการดูคำตอบแล้วบางข้อมันก็เหมือนดูแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องคำนวณอะไรมากมาย นะแล้วก็ส่วนอนุกรมก็จะเป็นพวก อนุกรมที่ถ้าใช้ลิมิตของ เอส เอ็น ตัวนั้นน่ะจะเป็นวิธีทำนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกอนุกรมเลขา อนุกรม P นะอะไรที่มันดูง่ายๆนั้นจะอยู่ในตัว ข้อสอบแบบเติมคำตอบนะคะ อันนี้จะส่งให้แบบ เป็นเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งสามข้ออะไรเงี้ย ข้อละ ช่วงละสิบห้านาทีนะคะ อันนี้ก็สี่ช่วงนะสี่เรื่องก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ ข้อสอบเราทั้งหมดจะให้เวลาสอบสองชั่วโมงนะอาจารย์ก็แบ่งเวลามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่สองก็จะอีกสี่ข้อนะ ข้อ เรื่องละหนึ่งข้อนะคะ ข้อละสิบห้านาทีเหมือนกัน นะอ่ะเรื่องแรกนะคะ ความต่อเนื่องห้าคะแนนเนี่ยก็เป็น ก็คือเป็นการดูว่าอ่า ฟังก์ชันที่อาจารย์ให้มาเนี่ยมันต่อเนื่องที่จุดที่กำหนดให้หรือเปล่านะคะ แล้วอาจารย์ก็จะมีให้เติม ให้เติมมาด้วย ใช่ไหมก็คือการจะดูว่ามันต่อเนื่องหรือเปล่าก็คือข้อที่หนึ่ง f f สมมติ ที่สองต่อเนื่องหรือเปล่าก็ถามว่า f สองเท่าไหร่ ต่อไปลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวาคืออะไรสองซ้ายคืออะไร แล้วก็สรุปนะคะ ตามขั้นตอนที่เคยเคยบอกไป แล้วก็มีตัวแบบตัวช่วยเป็นให้เติม เฉพาะ คำตอบมีเหมือนมีตัวช่วยให้อ่ะอยู่แล้วนะคะ ที่เคยบอกเนาะ ต่อไปเรื่องอนุพันธ์นะคะ จะเป็นการใช้สูตรผลหารนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเก็บคะแนนตรงในส่วนของ การแสดงวิธีทำนะ ก็ไป ลองไป ฝึกนะคะ ตรงเรื่องที่อาจารย์บอกว่าจะออกข้อสอบได้เลยนะ อย่างเช่นเรื่องความต่อเนื่องก็ลองไปไปฝึกได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวอนุพันธ์นี้ไปฝึกการ หาสูตรผลหารนะคะ ไปท่องให้ดีว่า ดิฟผลหารเนี่ยเป็นล่างดิบบนลบบนดิฟล่างนะคะ ส่วนล่างกำลังสองซึ่งบรรทัดแรกก็คือแค่ใส่สูตรให้ถูกใช่ไหมใส่ล่างใส่บนใส่บนใส่ล่างอย่างเงี้ยให้ถูกก็ได้คะแนนแล้วในแต่ละบรรทัดนะคะ ข้อนี้ก็ห้าคะแนนเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อไปข้อสามเป็นเรื่องปริพันธ์นะคะ ปริพันธ์ก็จะออกยากหน่อยเป็นแบบปริพันธ์แบบ มีขอบเขตด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคการแทนค่าก็คือจะต้องเปลี่ยนจาก dx เฉยๆเป็น d ก้อนด้วย อ่าแล้วก็จะจะเว้นมาให้เหมือนกันเป็น d แล้วก็เว้นมาให้แล้วก็คือก้อนนั้นนะคืออะไรเติมลงไป แล้วต้องหารออกด้วยการดิฟด้วยนะคะ ที่เหลือก็ไปจัดการทำต่อเองนะ อันนี้ก็ข้อสามน่าจะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ เป็นเรื่องการลู่เข้านะคะ แต่ว่าเป็นการลู่เข้าของอนุกรม ตัวนี้จะใช้ลิมิตของ เอส เอ็น นะคะ ข้อนี้มี อ่าห้าคะแนนเหมือนกันเนาะแล้วอาจารย์ก็จะมีมาให้ว่า เอ เอ็น คืออะไร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ แล้วก็ลองดู เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ นะคะ ว่าเป็นอะไร นะ แล้วก็มาดูว่า เอส เอ็น นะจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ย้ำแล้วว่าไม่ต้องคำนวณเลขออกมาเป็นแบบเป็นค่าให้ใช่ไหมเพราะว่าเราอยากจะดูรูปแบบของ เอส เอ็น นะไม่ต้องบวก แต่เราก็แบบมองมองเอ๊ะว่ามันสัมพันธ์อะไรกับตัว n นะ นะคะ ตรงนี้แล้วก็พอเราพอเราได้ความสัมพันธ์ตรงนั้นอะเราก็ใส่ลิมิตเข้าไป n เข้าใกล้ infinity เข้าไปก็ได้คำตอบออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสอบวิธีทำนะ สำหรับข้อสอบ final ของเรานะคะ ซึ่งคิดว่า น่าจะวิชานี้น่าจะเป็นวิชาที่เก็บเกรดสำหรับทุกคนหรือเปล่าเพราะว่าคะแนนนะคะ ทุกคนค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วเราลองไปคำนวณดูเนาะจากคะแนนที่อาจารย์ ได้ให้ไปใช่ไหมว่า final อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้เกรด เท่าไหร่นะคะ เราก็ลองอ่าสมมติถ้าเราขาดอีกสัก สิบห้า คะแนนจะได้ A อะไรเงี้ยเราก็ลองเลือกดูละกันว่า อ่าเราจะแสดงวิธีทำกี่ข้อนะเราก็อ่านอ่านตามนั้นก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบอ่าเราถนัดเรื่องอนุพันธ์ปริพันธ์อะไรเงี้ยเราก็อ่านแค่สองเรื่องเพื่อให้ได้คะแนนให้มันเท่านั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าคะแนนตรงนี้ของอาจารย์เต็ม สี่สิบอะต้องไปหารอีกนะ ให้มันเหลือ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เผื่อๆไว้นิดนึงละกันนะคะ นะถ้ายังไงก็แบบให้เราลองไปคำนวณกะดูว่าเราจะต้องการคะแนนอีกเท่าไหร่นะ เราจะเน้นตรงเรื่องไหนนะ อาจจะแบบไม่ได้แบบทุกเรื่องอ่ะอาจจะไม่มีเวลาอ่านทุกเรื่องก็ได้ แต่ว่าก็ต้องมีบางเรื่องที่เราแบบ เข้าใจนะคะ แล้วก็เขียนมาให้อาจารย์นะคะ ให้เห็นว่าเออโอเคเรา จะผ่านวิชานี้ไปได้เนี่ย เรามีความรู้ตรงนี้ไปนะอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเนาะ นะมีใครมีคำถามไหมอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ให้ถาม ให้ถามคำถามแล้วเผื่อใครแบบว่าได้ไปอ่านก่อนสอบมาแล้วนะคะ แล้วก็สงสัยนะ วันนี้ก็จะเปิดโอกาสนะคะ ให้ถามนะอ่ะ ได้เลยนะคะ มีไหมเอ่ย มีไหมคะ ได้ได้ได้อ่านแล้วได้อ่านทบทวนกันบ้างหรือยังคะเพราะว่าแต่ว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แบบที่เราเรียนสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะคะ เนาะ อ่า มีใครสงสัยตรงไหนไหมเอ่ย หรือว่าเข้ามาฟังเพลินๆไปก่อน นะคะ วันนี้ไม่ได้อ่าเก็บคะแนนนะคะวันนี้
อาจารย์อยากได้ตัวอย่างเพิ่มนะครับ บทที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ
สิบสิบบทที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ หรือบทบทไหนนะ เพราะว่ามีแค่แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดกับ ใช่ครับ
บทสิบเอ็ดนี้ใช่ไหมเอ่ย
ครับ
อืมอ่า ลองไปหาในหนังสือได้ไหมคะ พอดีว่า <laughs> ลองหาตัวอย่างเพิ่มเติมในหนังสือก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าแบบฝึกตัวอย่างที่อาจารย์ เนี่ยให้ไว้เนี่ยความจริงเพียงพอต่อข้อสอบแล้ว นะคะ
ไม่บางทีผม
ลองทำแบบ
ผมไปหาตัวอย่างแล้วมัน ตัวอย่างของอาจารย์มันฉีกมันฉีกแนวไปครับ มันมันไม่เหมือนกับ
<laughs> ไม่เหมือนนะคะ
ในเน็ตนะครับ
อืม เพราะว่าความจริง
คือวิธีการ
อ่า
วิธีการบางอย่างมัน มันไม่เหมือนแล้วบางทีผมไม่รู้ว่า ในเน็ตทำอย่างนี้ ทำมาแล้วอาจารย์จะบอกว่ามันผิดหรือมันถูกหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจครับ
อืม ลองลองแบบว่า
ใช่ครับผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยกับพี่ธีรยุทธ์ครับ
ลองเอาตัวอย่างอันนั้นมาแบบว่าถามอาจารย์ได้ไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งครับอาจารย์
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องพวกลำดับและอนุกรมเนี่ยความจริงเนื้อหามันลึกกว่านี้เนาะอาจารย์ก็ก็จะหยิบมาแบบเป็น บางตัวอย่างนะคะ ซึ่งซึ่งตัวอย่างเนี้ยมันจะเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆเบื้องต้นนะคะ บางทีเราไปหาในในหนังสือเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่ต้องใช้แบบวิธีการในการ หาลำดับลู่เข้าวิธีอื่นที่แบบมันลึกขึ้นไป อันนั้นเราแบบไม่ได้ออกข้อสอบเนาะอาจารย์ก็จะออกแค่แบบว่าดูลิมิต เฉยๆเบื้องต้นแล้วก็ฟังก์ชันของอาจารย์ก็มีลักษณะเป็น n ยกกำลังบ้างนะคะ อาจจะอยู่ใน root บ้างนะหรือว่าจะเป็นแบบตัวเลขยกกำลัง n บ้างนะคะ ซึ่งบางอันเนี่ยในหนังสืออาจจะมีแบบถึงเรื่องล็อกอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นเราไม่ต้องเอามาไม่ต้องสนใจ นะแล้วก็อนุกรมนะคะ ความจริงก็คือเนื้อหามันมีมันมีอีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อนุกรมก็คือนอกจากอนุกรม P อนุกรมเลขาแล้วมันก็เหมือนว่าจะมีใช้แบบเป็น root test ratio test ในการทดสอบอะไรอย่างนี้อีกนะ ก็เดี๋ยวลองแบบว่าหาตัวอย่างมาแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าทำแบบไหนวิธีไหนแล้วอาจารย์จะให้ถูกหรือผิดนะก็ใหญ่ทำวิธีตามตามที่เราเคยเรียนมาอันนี้ นะคะ ถูกต้องแน่นอนนะ อย่างตัวอย่างอันนี้ค่ะอ่าซึ่งตัวอย่างอันนี้ก็คือ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ดจุดหก เนี่ย ก็คือว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ค่ะให้เป็นอยู่ในรูปของเศษส่วนย่อยก่อนนะไม่อย่างนั้นเราจะแบบ ทำไม่ได้เราต้องใช้ลิมิตของ เอส เอ็น ซึ่ง อาจารย์อ่าไม่ได้สอนเรื่อง การแปลงเป็น เศษส่วนย่อยใช่ไหมคะเพราะมันก็จะมีแบบขั้นตอนมีการคูณมีการแบบคำนวณอีกนะตรงนั้นก็คือจะละไปเดี๋ยวอาจารย์จะให้มาให้อยู่ในรูปของเศษส่วนบวกลบกันอยู่แล้วนะคะตรงนี้เราก็ไม่ต้องกังวล นะ ก็ถ้าเกิดในระหว่างนี้นะคะก่อนสอบถ้าใครแบบมีตัวอย่างที่แบบไปไปค้นคว้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าทำไม่ออกหรือว่า ไม่แน่ใจนะคะว่าอ่าอันนี้ในหนังสือทำแล้วจะถูกใจอาจารย์หรือเปล่าก็ส่งมาถามก็ได้นะคะในกลุ่มก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะได้แบบได้ได้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายอาจจะแบบอัดเป็นคลิปอธิบายส่งกลับไปก็ได้นะ มีไหมคะแบบอยากจะถามตัวอย่างเก่าๆไหมเพราะอันนี้ก็เตรียมมาเท่านี้ ความจริงลองฝึกที่แบบว่าเป็น ตัวอย่างเป็นการบ้านของอาจารย์ลองปิดคำตอบแล้วลองทำดูนะคะว่าเราทำถูกไหมอ่ะนะจะเพียงพอสำหรับที่ที่อาจารย์ออกนะคงไม่ได้ออกแบบที่นอกเหนือจากที่สอนไป ก็แบบนี้จะเป็นแบบ เติมคำตอบนะคะเนี่ยนะสั้นๆอย่างเงี้ยเติมคำตอบ แต่ถ้าอันนี้จะเป็นวิธีทำเนาะแบบการหาร มีใครคนมีคำถามไหมเดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนเขาหา ก็ถ้าไงนะคะก่อนจะสอบเราเตรียมแบบพวกสูตรอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยเนาะแบบอาจจะสรุปสูตรไว้แบบดูนะเพราะว่า อ่าในแต่ละข้อมันมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ ในการทำนะ อย่างอย่างง่ายๆแบบนี้นะคะหรือแบบนี้เนี่ยจะเป็นเติมคำตอบนะ อันนี้ก็อาจจะเติมคำตอบได้ แต่ว่านี้ต้องแยกตัวประกอบก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดตัดนะ เพราะว่าข้อวิธีทำของเรื่องลิมิตจะอยู่ในส่วนของเรื่องความต่อเนื่องนะคะ ก็คืออาจจะเป็นข้อประมาณนี้ก็ได้นะ ข้อวิธีทำ ลองฝึกตัวตัวนี้ดูนะ มีอีกไหมเอ่ย ตัวอนุพันธ์นะคะ ข้ออนุพันธ์อันนี้ก็ไปสรุปสูตรหน้านี้แปะไว้ได้เลยนะอ่าแล้วก็โจทย์พวกนี้แบบนี้ก็คือจะเป็น อ่าเติมคำตอบนะคะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าแบบมีบอกว่าที่จุดอะไรเงี้ย คือพอเราดิฟเสร็จเรียบร้อยเราแทนเลขสี่ลงไปนะคะแค่ค่า x แทนลงไปเท่านั้นก็จะได้คำตอบมาเป็นตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดมีการพูดว่าที่จุด สี่ อะไรเงี้ยแทนเลขด้วย อันนี้ก็คูณเองก่อนแล้วก็ค่อยดิฟนะคะ นะแต่ว่าข้อนี้ที่บอกไปก็คือ วิธีทำ อันนี้เติมคำตอบนะคะ กฎลูกโซ่ก็จะเป็นแบบเติมคำตอบนะเป็นเติมคำตอบ ดิฟไส้ด้วยก็เหมือนโยนมาเป็น u ยกกำลังสามแบบ สาม u กำลังสองแล้วดิฟไส้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ในรูป root นะคะ เราเปลี่ยนเป็นเลขกำลังตลอดเลยทั้งแบบ diff แล้วก็ integrate นะคะ ถ้าโจทย์ข้อไหน root นะ อันนี้ก็มีการแทนค่าเหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์อย่างนี้คือแทนเลขหนึ่งลงไป แต่ว่าเป็นอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ ดิฟไปสองครั้งนะ แป๊บนึงนะคะเพื่อน อ่าได้ส่งเพื่อนได้ส่งไปในในกลุ่มแล้วเนาะนะคะ อ่าอย่างเช่นข้อแรกพวกนี้ก็คือโจทย์ให้หา ว่าลำดับนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกใช่ไหมคะ ถามแค่นี้เนาะก็คือพวกนี้ค่ะ อันนี้อันนี้อยู่ในรูปของโจทย์อาจารย์เลยนะ ก็คือว่าเป็นข้อสอบแบบเติมคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูเบื้องต้นเลยว่าดีกรีนะคะ ของตัวบนตัวล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้พอดีของอาจารย์แบบแบบแชร์ไม่ได้นะ เราเราลองเปิด นะคะ ในไลน์ประกอบดูนะ อย่างข้อเก้าอย่างเงี้ยค่ะ ดีกรีของตัวข้างบนนะคะ คือ n ที่ยกกำลังมากที่สุดคือเลขสองนะ ข้างบนคือสอง แต่ดีกรีนะคะ ข้างล่างคือสาม สองกับสาม ข้างบนน้อยกว่าข้างล่าง ข้อนี้ตอบแบบศูนย์ได้เลยนะ นะคะ ถูกไหม อ่ะ แล้วก็นะคะข้อสิบอย่างเงี้ยดีกรีข้างบนนะคะ สูงสุดคือเลขสามนะ n มันยกกำลังสามข้อข้างล่างก็กำลังสามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดีกรีที่มากที่สุดของบนกับล่างเท่ากัน ก็จะมีคำตอบนะคะ เป็นตัวเลข ซึ่งตัวเลขตัวนั้นจะอยู่ข้างหน้าดีกรีหน้า n ที่ยกกำลังสามนั่นแหละ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามส่วนสองนะคะ เติมได้เลยเป็นข้อสอบเติมคำตอบ นะ ซึ่งถ้าเป็นวิธีทำก็คือให้ตัดนำดีกรีที่มากที่สุดของตัวล่างหารตลอด แล้วก็ค่อย take limit เข้าไปนะคะ นะ ส่วนข้อสิบเอ็ดเนี่ย ข้างบน ดีกรีก็คือ n ยกกำลังหนึ่งนะดีกรีหนึ่งส่วนข้างล่างเป็น root n นะคะ ก็คือ n ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองแปลว่าบนมากกว่าล่างข้อนี้จะตอบ infinity นะคะ ซึ่งซึ่งจะตอบ infinity หรือลบ infinity ขึ้นอยู่กับค่า ค่า n น่ะนะเราก็ลองแทนสมมติแทนเลขหนึ่งลงไปใช่ไหมคะ ติดลบเนาะแทนเลขสองลงไปล่ะ ก็ติดลบไหมคะ คือคือเรารู้แล้วล่ะว่าเป็น infinity นะคะ เพราะว่าดีกรีข้างบนมากกว่าข้างล่างนะ แต่ว่าจะตอบว่าลบหรือบวกขึ้นอยู่กับค่า n เราลองเอา n แบบไปแทนอะเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งลงไปอะนะคะ root หนึ่งข้างล่างนะ ดูเฉพาะข้างล่าง root หนึ่ง ก็คือหนึ่งหนึ่งลบสองติดลบ แสดงว่าพอเราแทน n เป็นหนึ่งติดลบละ พอ n เป็นสอง อ่า root สองก็คือ หนึ่งจุดสี่ก็ติดลบอีกนะคะ นะอ่าพอ n เป็นสามล่ะ n เป็นสี่ห้ามแทนนะคะ เพราะว่าส่วนเป็นศูนย์นะ n เป็นห้า n เป็นหก n เป็นเจ็ด n เป็นยี่สิบอ่าสมมติว่าพอ n มากขึ้นตอนแรกๆ n ติดลบอยู่ แต่พอ n มากขึ้นปุ๊บเป็นค่าบวก แสดงว่าข้อนี้ตอบบวก infinity นะคะ คือเราต้องแทนแบบ n ไปเรื่อยๆ นะ ข้อสิบเอ็ดจะตอบบวก infinity นะคะ เพราะว่าถ้า n เยอะๆ มันเป็นค่าบวก นะ ส่วนข้อสิบสองนะคะก็ ข้างบนนะคะ n ตัวนี้ สาม n n อยู่ใน root แสดงว่าดีกรีของ n คือเศษหนึ่งส่วนสองด้านล่างก็ root n n ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากันดีกรีบนล่างเท่ากัน มีคำตอบ และคำตอบก็คืออยู่ข้างหน้าตัว n นั่นเอง ซึ่งข้างบนหน้าตัว n คือ เลขสามที่อยู่ใน root นะคะ เพราะฉะนั้นเป็น root สามส่วนข้างล่างก็คือ หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ root สามนะ ข้อสิบสอง นะ โอเคไหมเอ่ย อันนี้ได้ได้ดูตามใน
ครับ
ในไลน์ใช่ไหมคะทุกคน
ครับ
อ่า โอเคนะ
อันนี้ไม่ต้องต้องต้องแสดง
ก็
ในข้อสอบนี้
ไม่ต้องเลยค่ะ ก็คือเติมเติมคำตอบ
เกิน
เพราะว่า อ่า เป็นข้อสอบเติมคำตอบได้เลย นะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อที่เป็น limit เอส เอ็น ที่จะบอกเป็นแสดงวิธีทำหนึ่งข้อค่ะ หนึ่งข้อ เราก็จะต้องแสดงวิธีทำโดยที่นำดีกรีมากสุดไปหาร ทั้งบนและล่างแล้วก็ตัดตัดมา อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ค่อย take limit เข้าไป นะคะ ถ้าอันไหนที่เป็นแบบหนึ่งส่วนเยอะๆ อันนั้นก็ตอบศูนย์ได้เลยอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นการแสดงวิธีทำตรงข้อข้อวิธีทำค่ะ นิดเดียวตรง limit เอส เอ็น นะ พอพอนึกออกไหมคะ พอนึกออกไหมเอ่ย นะ แต่ว่าถ้าเป็นข้อแบบเติม คำตอบก็เติมเลยดู เลขแล้วก็เติมได้เลยแบบนี้ค่ะ มีอีกไหมคำถามมีคำถามไหมคะ อ่า ก็ อาจจะยังไม่มีใช่ไหมคะ เพราะมันยังไม่ใกล้สอบเนาะ เพราะว่ามันก็ประมาณวันที่สิบหกนะคะ ความจริงเราอีกประมาณเดือนนึงเลยอะกว่าจะสอบนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็คือว่าเดี๋ยวถ้าถ้าใครแบบว่าไปทบทวนใกล้ๆสอบแล้ว แล้วมีคำถามก็ฝากไว้ในกลุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ จะ อ่าอัดคลิปอธิบายให้ละกันนะคะ ก็อัดอัดคลิปตอบไปให้เนาะ เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ นะ โอเคไหม ถ้าวันนี้แบบ ไม่มีคำถามแล้วนะคะ
ครับ
ครับเนาะ <laughs> เอาไว้แบบว่าใกล้ๆสอบแล้วกัน เพราะเข้าใจว่าจะต้องแบบสอบวิชาอื่นก่อนใช่ไหมของอาจารย์นี่สุดท้ายเลยเนาะ ใช่ไหมคะคณิตศาสตร์นะ โอเคนะคะ ถ้าไงวันนี้ก็เท่านี้ละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ในกลุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไงเตือนเพื่อนด้วยนะว่าวันที่สิบสี่นะคะบ่ายโมงนะคะ ถ้าไงอาจารย์จะจะจะเตือนไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ในกลุ่มเหมือนกัน นะ ก็ถ้าไงวันนี้สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ